วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยว2คาเฟ่2สไตล์ in เขาใหญ่กันค่ะคาเฟ่แรกจะเป็นสไตล์มินิมอลออกแนวญี่ปุ่นเน้นโทนสีขาวครีมความรู้สึก
ค่ะ ให้
warm สุดๆ และก็มีโซน outdoor ให้นั่ง feel ธรรมชาติสไตล์ญี่ปุ่นจ๋ามากๆ ส่วนคาเฟ่ที่ 2 จะเป็นแนว dark dark ค่ะโทนสีเข้มคุมโทนด้วยสีดำสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่สีคือตัดกันแบบสุดๆ
เน้น ส
บอกเลยว่ามาที่เดียวแต่ได้ไปถึง2คาเฟ่แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ มากันที่คาเฟ่แรกเลยค่ะ ขามคาเฟ่ร้านชาเขียวเจ้าดังในเขาใหญ่ที่บรรยากาศร้านร่มรื่นเข้าเต็มไปด้วยต้นมะขามยักษ์สมชื่อร้านเขาเลยค่ะโดยจุดเด่นของเขาก็จะเป็นอุโมงค์ทางเข้าร้านที่เป็นผนังสีขาวกับตัวอักษรชื่อร้านเลยทำให้ทางเข้าดูเด่นมากๆเดินเข้ามาแล้วความรู้สึกมันเหมือนเราอะได้ลอดอุโมงค์แล้วมาโผล่อีกทีที่ญี่ปุ่นเลยอะทุกคนดูดิบรรยากาศคือเหมือนบ้านสวนญี่ปุ่นจริงๆเรียบง่ายแล้วก็เงียบสงบดีค่ะ
เป็น ทาง โดย ตัด พอ และ ดู
มองแล้วสบายตามากๆพอเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอเคาน์เตอร์บาร์สวยๆแต่งสไตล์มินิมอลญี่ปุ่นที่คุมโทนสีขาวครีมเป็นหลักมีการใช้วัสดุจากไม้มาตกแต่งเป็นที่นั่งด้วยว้าวมากๆ
พอ ตก มี
สำหรับโซนข้างในจะเป็นห้องติดแอร์มุมสวยๆให้นั่งหลายมุมเลยค่ะ
มี
แต่เราชอบตรงเคาน์เตอร์บาร์นี้มากๆดูฟุ้งฟิงมุ้งมิงดีอะเธอ
ค่ะ มัน
ฉันชอบส่วนเครื่องดื่มของที่นี่เมนูหลักจะเป็นชาเขียวนะคะ
ส่วน
กาแฟไม่มีค่ะขนมและเบเกอรี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูชาเขียวแต่มีครัวซอง
ค่ะ อุ๊ย
white ยูสุด้วยนะ อันนี้อร่อยมากนี่ไงคะ
นี่
ของอร่อยก็ต้องจัดครัวซอง white ยูสุชาเขียวมัทฉะลาเต้เป็นตัว
กับ
signature ของร้านเลยค่ะ
อยาก
จะบอกว่าครัวซองของเขาอะกรอบนอกนุ่มในหอมเนยมากๆ
และ
ตัดกับรสเปรี้ยวของส้มยูสุนะเธอเอ้ย มันเข้ากันสุดๆสำหรับโซนด้านนอกบรรยากาศโซนนี้จะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านสวนญี่ปุ่นมากๆ มีน้ำตกและชานระเบียงไม้ให้นั่งผ่อนคลายเงียบๆ มันดีจริงๆค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนของห้องน้ำชาค่ะโซนนี้เขาจะเน้นเสิร์ฟชาแบบพรีเมียม
ค่ะ
มีใบชาให้เลือกหลากหลายเลยค่ะใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูไปชิมได้
มี ค่ะ
มีเสิร์ฟขนมโมจิ homemade ด้วย บอกเลยว่าสายมัทฉะต้องชอบที่นี่มากๆ คาเฟ่ญี่ปุ่นสไตล์มินิมอล ขามคาเฟ่เขาใหญ่ ไปต่อคาเฟ่ที่ 2 ร้านจะชื่อว่ามาคาเฟ่ เป็นเครือเดียวกันค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่สีต่างกันแบบสุดๆขามคาเฟ่เขาจะเป็นโทนสีขาวที่นี่เขาจะเน้นสีดำเหมือนหินภูเขาไฟ
คือ แต่
black stone เลยค่ะส่วนทางเข้าร้านก็จะคุมโทนสีเข้มผสมกับสีไม้ธรรมชาติและหินสีดำดีไซน์เท่ดีค่ะ
ส่วน ดี
คิดว่ามาบ้านท่านโชกุนซะอีกดุดันมาก ส่วนภายในเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลความที่เป็นสีเข้มมันก็เลยดูลึกลับ
ด้วย
บางมุมก็ดูเท่ บางมุมก็ดูน่าค้นหาแล้วมีเสน่ห์มากๆ
มอง
สวยแปลกตาดีค่ะสำหรับเครื่องดื่มของทางร้านจะเน้นไปที่เมนูกาแฟนะคะ
ค่ะ
ส่วนของหวานจะเน้นเป็นช็อกโกแลตซึ่งเป็นโทนสีดำทั้งหมด
ค่ะ
บางเมนูก็ท็อปปิ้งด้วยผลไม้อย่างสตรอเบอรี่ทานทุกเมนูเลยค่ะสั่งเครื่องดื่มสักแก้วแล้วมานั่งมองวิวผ่านกระจกสวยๆจากในร้านแค่นี้ก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วค่ะและนอกจากพื้นที่ชั้นล่างแล้วก็ยังมีโซนที่นั่งชั้น
น่า ค่ะ แค่
2 ด้วยนะคะว้าว
ว้าว
เป็นที่นั่งสไตล์มูจิเรียบๆ มีแสงจากกระจกบานใหญ่ส่องผ่านทำให้ห้องดูโล่งโปร่งสบายตาบอกเลยว่าข้างบนน่านั่งมากๆค่ะ
เรียบ บอก
ไปต่อกันที่โซน outdoor กันบ้างค่ะรู้สึกว่าด้านนอกเขาจะเน้นการตกแต่งด้วยหินเป็นหลักค่ะส่วนด้านหลังคาเฟ่จะเป็นร้านอาหารฟิวชั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใครสนใจก็ลองแวะมาทานกันได้ เขาชื่อว่าร้านบุญเขาใหญ่ค่ะ
ไข่
ตกแต่งสไตล์ cozy cozy จะอยู่ที่ด้านหลังของมาคาเฟ่เขาใหญ่เลยค่ะ